ครับเล่นอยู่กับ
เอาของเล่นไปใส่กล่องหมดเวลาแล้วลูกออกมาหาแม่มา เอาอันเอาถังไปใส่กล่อง
ครับลงข้างล่างครับ
ไปแย่งอันดา
ได้เวลาเก็บของเล่นแล้วครับท้ายเดียวเร็ว
อืม
อืมจริง
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห โอ้เพื่อน เอาไปใส่กล่องของเล่นน่ะเพื่อนเขาไปใส่แล้วเห็นไหม เนี่ยพอเราอยู่มันจะไม่ทำ
Lalinda ทำอะไรคะ
ขึ้นดาขึ้นดาวหนูอยู่นี่ สวยเลยอันดาวของน้องดาว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่บาติดถุงไม่ได้นะนี่ ตัวลูกเราไม่แพ้หรอก มาดูไม่แพ้หรอก
อืม
เอาอีกก้าวหนึ่งน้องดานั่งทางนู้นโอ้โหผลักเพื่อนไม่ต้องผลักเธอมาทางนี้แล้วลงพร้อมกันไปเออโอเคน้องดานั่งตรงนี้เอาเอาเอารัดเอามือรัดอกไว้รัดรัดอกไว้ด้วยเอามือรัดอกด้วยกอดอกก่อน
ว้า
อุ้ยน้องฉามนะ เออเลย Lalinda มาเลยเอาปล่อยมือลูกมา เอากอดอกไว้นะ Lalinda Lalinda กอดอกลูก เอากอดอกเอาหนึ่งสองสามมาเร็วน้องดาวนั่งทางนี้นะ เออน้องดาวนั่งทางนี้แล้วก็นั่งดีๆก่อนแล้วก็กอดอกแล้วก็นับด้วยอ้าวอ่านั่งยังไงแล้วก็กอดอกกันหนึ่งสองสามลงก่อนเลยเนี่ย
Lalinda มาเร็ว
เอาเร็ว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 
ไม่ลงเลยอันดารอบที่สามนั่นแหละโอ้
หนึ่งสองสามเย
โห
่ อ่ะอ่ะยังไงต่อยังไงต่อยังไงต่อ เออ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 ขึ้นทางนู้นค่ะทางนี้ไม่ใช่ทางขึ้นค่ะ
มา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 แล้ว ไปไปอยู่ไป จะมีน้ำส้มอ่ะ